ว่าจะอ่านคัมภีร์เวทอยู่เงียบๆคนเดียว ใครช่างปลุกข้าขึ้นมาได้ น่าหงุดหงิดชะมัด ลงเทวาผนึกปีศาจ
<laughs> เจ้าคิดเหรอ ว่าสิ่งนี้จะจองจำข้าได้ <laughs>
ข้าขอแค่แป๊บเดียวเท่านั้นแหละ รัศมีสลายมาร ฝากไว้ก่อนเถอะ